อาวละคุณชโลมบ้างคุณชโลมปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุหกิบสองเข้าห3ิบสามครับเข้าหกสิบสามนะครับ, 63, รบเห็นบอกว่าเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคเบาหวานมายี่สิบสองปียี่สิบสองปีตอนนั้นก็น่าจะสักสี่สบนิดนิดสี่สิบนะครับ,รบทราบครั้งแรกว่าเป็นโรคเบาหวานเพราะอะไรครับเพราะว่า <c oughs> อาการที่เป็นเบาหวานเนี่ยคอจะแห้งมากเลยแล้วก็น้ำหนักลด คอแห้งน้ำหนักลดคอแห้งน้ำหนักลดตกใจแรกเลยครับก็รู้สึกตกใจฮะแต่ผมน่าจะดีใจน้ำหนักลดนะโอ้โหมันลดผมทรรมดาน้ำหนักห้าสิบแปดครับลดมนเหลือสี่สิบสองครับลดมนเหลือสี่สิบสองกางเกงฮะเวลาใส่ต้องต้องรัดในระยะเวลาเท่าไหร่ฮะหกสิบแปดเหลือสี่สิบสองเนี่ยก็ช่วงแรกที่ผมรู้เลยครับไม่กี่ไม่กี่วันเลยหรือเปล่าหรือว่ามันใช้เวลาเป็นเดือนก็ใช้ ผมลุยทิ้งต่อเมื่อร่างกายผมลดผมเข้าหาหมอทันทีเลยแล้วแล้ว,ลวมีคอแห้งน้ำหนักลดไปหาคุณหมอครับคุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานขั้นไหนฮะระดับ<อ>น้ําตาลยังไงก็ขั้นขั้นเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นครับระดับน้ําตาลเท่าไหร่ฮะน้ําตาลก็ร้อยกว่าสองร้อยอยู่ระเลเงี้เริ่มเป็นเบาหวานอ๋ออาจารย์ครับทําไมรุนแรงถึงขั้น การทำไมถึงถึงน้ำหนักลดลงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ในในในปริมาณเยอะงั้นนะครับค่ะเพราะว่าร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้ไงคะคือน้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างพลังงานให้กับร่างกายสร้างพลังงานให้เซลล์นะคะทีนี้ถ้าร่างกายไม่สามารถที่จะนําน้ําตาลเข้าไปสร้างพลังงานได้เซลล์แต่ละเซลล์ไม่สามารถนําน้ําตาลเข้าไปสร้างพลังงานได้เซลล์มันก็ห่อเหี่ยวตายไปใช่ไหมฮะครับ เราะนั้นเซลล์แต่ละเซลมันเริ่มหายไปมันเหี่ยวไปแห้งไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน้ําหนักมันก็ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะที่บอกว่าคอแห้งอันนี้คอแห้งแน่ๆกระหายน้ําใช่ไหมคะครับผมแล้วปัสสาวะบ่อยไหมครับปัสสาวะบ่อยครับค่ะอ,อันนี้สาเหตุก็มาจากที่ว่าน้ําตาลในเลือดมันสูงนะคะพอสูงเนี่ยม,มันเป็นสิ่งที่ผิดปกติของร่างกายร่างกายต้องพยายามขจัดน้ําตาลตัวนี้ออก ซึ่งปกติน้ําตาลเนี่ยเซลลเอาไปใช้แต่ตอนนี้เซลล์ใช้ไม่ได้เพราะน้ําตาลเข้าสู่เซลล์ไม่ได้ใช่ไหมฮะร,ร่างกายก็ต้องขจัดออกก็จะต้องขจัดออกทางปัสสาวะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะฉี่บ่อยเพราะเราฉี่บ่อยเราก็ขาดน้ํามันก็ทําให้รู้สึกคอแห้งแล้วก็กระหายน้านะคะสาเหตุที่ร่างกายเอาน้ําตาลไปใช้ไม่ได้ในคนเบาหวานอันนี้ก็มีสาเหตุอาจจะมาจาก ถ้าพันธุกรรมเป็นแบบที่หนึ่งแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบที่ว่าร่างกายระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันไปเกาะกับไอประตูที่น้ำตาลมันจะผ่านเข้าะนะคะค,คือปกติอินซูลินเนี่ยจะเป็นตัวนำน้ำตาลเข้าโดยอินซูลินเนี่ยจะไปเปิดประตูเซลล์ให้ให้นำน,ำน้ำตาลเข้าไปทีนี้ถ้าระบบภูมิคุ้มกันมันไปเกาะก,กับไอตัวนั้นเอาไว้ อินซูลินไปเคาะประตูยังไงมันก็ไม่เปิดเปิดน้ําตาลก็เข้าไม่ได้อ <ồ> อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุว่าเซลล์ไม่ได้รับน้ําตาลครับไม่สามารถที่จะมีพลังงานไปใช้ได้น้ํนาหนักก็ลดลงอย่างรวดเร็วตอนนั้นปัสสาวะวันล,ละกี่ก็เกือบทั้งวันเลยครับสี่ห้าครั้งอยู่ตลอดเลยสี่ห้าครั้งโอ้ก็ยังน้อยนะฮะก็ยัง <140. S 1> ไม่มากเท่าไหร่นะฮะเสร็จแล้วไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าน้ําตาลเป็นเบาหวานครับผมท่านให้ให้ทํำยังไงบ้างครับก็ ให้ควบคุมอาหารควบคุมอาหารแล้วก็กินยาทานยาตามทางโรงพยาบาลสั่งครับก็ดูแล้วเหมือนกับจะเป็นพฤติกรรมทั่วไปของคนเป็นเบาหวานนะฮะก็คือควบคุมอาหารอย่ากินของหวานแล้วก็ให้ทานยาควบคุมระดับน้ำตาลครับนะครับก็ปกติดีปกติหลังจากนั้นผมก็รักษามาจนกระทั่งเป็นสิบยี่สิบปี มันน็อกเมื่อปี2,552ต้องลูกต้องเอาส่งโรงพยาบาลน,น้ำตาลขึ้น711พอไปถึงโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินครับตอนนั้นผมไม่รู้ตัวแล้วก็นำผมเข้ารักษาเสร็จแ,แล้วก็คุณหมอเขาออกบอกลูกที่ไปส่งบอกว่าคุณพ่อนะ50 50 ลังจากนั้นผมก็ได้รู้จักออกจากโรงพยาบาลก็ได้รู้จักกัน้องนัทเสรศครับก็แนะนําผมว่าเรื่องเกี่ยวโรคเบาหวานเกี่ยวอะไรเนี้ยผมเอาก็ไหนไหนมันก็อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็มีก็ลองขั้นสุดท้ายแล้วอืเพราะว่าผมก็ทานยามาเยอะยาลูกกรใครว่าดีที่ไหนผมก็ซื้อมาทานแพงถูกผมก็ซื้อมาหมดมันก็ไม่ดีขึ้นอื พอมาเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาในวันที่เจ็ดไปหาหมออีกก็ผมก็ไม่ทานของหวานนะครับน้ำมะคุดก็อาจจะจิบนิดนิด,นดหนยหน่อยไม่จิบมากไปหาหมอคุณหมอถามว่าผมทําไมน้ําตาลเหลือร้อยสิบใมวันที่เจ็ดมีนาเหลือร้อยสิบบอกว่าผมไม่ทําอะไรผมก็ยิ้มให้หมอเลยผมไม่อยากบอกหมอเพราะา <ๆ S 1> ว่าถ้าพูดกับหมอแล้วมีปัญหาครับพูดกับคุณหมอแล้วมีปัญหาครับเออ ก็คือล่าสุดเนี่ยเหลือร้อยร้อยสิบฮะคุณหมอให้ยาอะไรนะครับก็ลดยาแล้วเสร็จอ่ะผมก็ทดลองต่อบอกว่าที่คุณหมอให้อินซูลินผมที่ฉีดตอนแรกผมก็ฉีดเช้าและเย็นตอนหลังผมเลิกฉีดเช้าผมอยากทดลองตัวเองเหลือฉีดเย็นพอตอนหลังผมอยู่พอมันเหลือน้ำตาลร้อยสิบผมก็เลิกเลิกเอง,งอ่าเลิก <c oughs> เลิก,ล,กลด <c oughs> รถเหลือตอนเช้าอย่างเดียวครับอยู่ต่อไปอีกผมว่าทั้งเช้าทั้งเย็นผมไม่ฉีดแล้วมเจ็บเลยเออใครจะไปอยากชอบฉีดผม่แต่ว่าผมก็ต้องใช้ตัวช่วยเป็นบางเวลาบางวันครับเพราะว่าเราจะหยุดเลยกระทันหันไม่ได้เราก็ต้องใช้ตอนนี้ผมใช้าฉีดเย็นอย่างเดียวครับบางทีก็อาทิตย์หนึ่งผมอาจจะฉีดสัก สองครั้งอืเพราะว่าผมบินมานี้อยู่ตลอดครับออืไปหาคุณหมอไหมครับก็ไปหาทุกสามเดือนครับล่าสุดนี้ไปหาเมื่อไหร่ครับวันที่เจ็ดมีนาครับประมาณเจ็ดมีนาที่ผ่านมาน้ำตาลเหลือร้อยสิบครับเหลือร้อยสิบแล้วหลังจากที่ผมผมไม่ได้ทานน้ำมังคุดนะคุณหมอให้งดยาให้ลดยาลงให้ลดยาลงแต่ยังให้ฉีดอินซูลินอยู่ให้ฉีดแต่ผมแต่เจ้าตัวฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างครับดื้ออีกแล้วอันตรายไหมฮะอาจารย์ครับ ครับก็ก็ถ้าไม่ดูแลตัวเองบ่อยๆมันก็จะไม่ค่อยหายเนาะัก็จะไม่ค่อยดีขึ้นผมว่าต้องต้องค่อนข้างจะเคร่งครัดนะครับประการแรกทีเดียวก่อนที่ผมจะลืมนะครับคนที่เป็นเบาหวานแน่นอนอะ่นะต้องใช้ยาจากที่หมอให้อยู่แล้วแล้วถ้าจะมาใช้ผิดพันออเปอรชันบิมต้องขอเน้นนะครับว่าใช้ควบคู่กันไปก่อนครับ แล้วจะลดยายังไงก็ค่อยให้หมอสั่งหรือหรือรู้สึกอย่างไรก็ก็ค่อยค่อยว่ากันอย่าอย,อยู่ไปใช้ผลิตภัณฑ์ออปเรชชิบิมแทนแทนยา,ท,านทันทีอย่าท้าทายอย่าท้าทายครับเพราะผลิตภัณฑ์ของเรามันไม่ได้รักษาที่ปลายเหตุนะฮะของเราจะค่อยๆดูแลอาการที่ต้นเหตุนะครับส่วนผลิตภัณฑ์ที่หมอให้นะั่นเขารักษาที่ปลายเหตุแล้วก็ฉมังนะอย่างกรณีฉีดอินซูลินก็เหมือนกันนะอินซูลินก็ทําให้เขาเอา น้ำตาลเขาไปใช้ได้เลยโดยตรงเลยครับขอบคุณคุณฉลมและคุณนัทเศาศามากครับขอบคุณมากครับ